ร้านขายความฝันของคุณยายมิลลี่ อาคินเป็นเด็กชายที่มักจะรู้สึกว่าตัวเองหลงทางอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่หลงทางในซอยที่ไม่คุ้นเคย แต่หลงทางในความคิดของตัวเองด้วย และในบ่ายวันหนึ่งที่ฝนตกพรำๆเท้าของเขาก็พาเขามาหยุดอยู่หน้าร้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ป้ายไม้เก่าๆเขียนว่าร้านขายความฝัน เมื่ออาคินผลักประตูเข้าไปกระดิ่งเล็กๆ ก็ส่งเสียงกรุ้งกริ้ง ภายในร้านอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของไม้เก่า กระดาษ และอะไรบางอย่างที่หอมหวานเหมือนสายไหม เขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ เธอมองมาที่เขาด้วยแววตาที่อ่อนโยน และดูเหมือนจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ยินดีต้อนรับจ้าคุณยายมิลลี่ พูดกำลังมองหาความฝันแบบไหนอยู่เหรอ เธอบุ้ยบ้ายไปยังชั้นวางของที่เรียงรายไปด้วยขวดแก้วนับร้อยนับพันใบ แต่ละใบมีมวลสารคล้ายเมฆหมอกสีต่างๆ ลอยวนอยู่ข้างใน พร้อมป้ายเล็กๆ ที่เขียนว่าความกล้าหาญของนักดับเพลิง หรือความรักครั้งแรกของนักเปียโน สายตาของอคินสะดุดเข้ากับขวดใบหนึ่งที่ส่องแสงสีครามสดใส ป้ายเขียนว่าการผจญภัยใต้ทะเลลึก คุณยายมิลลี่ยิ้ม นั่นเป็นฝันที่ดีเลยล่ะ ลองเปิดดูสิ เธอยื่นขวดใบนั้นให้เขา ทันทีที่อาคินเปิดจุกไม้ก๊อกออก หมอกสีครามก็พวยพุ่งออกมา หมุนวนรอบตัวเขา กลิ่นของเกลือและทะเลโชยมาแตะจมูก ทิวทัศน์ของร้านค้าเริ่มบิดเบี้ยวและจางหายไป พริบตาต่อมาเขาก็ไม่ได้อยู่ในร้านอีกต่อไป แต่กำลังลอยตัวอยู่ในเมืองใต้บาดาลที่สร้างจากปะการังและคริสตัล ฝูงปลาเรืองแสงว่ายผ่านไปมาราวกับดวงดาว เขาสามารถหายใจได้สบายๆ และแหวกว่ายไปตามถนนที่เงียบสงบและงดงามของมหานครแห่งความฝัน แล้วทุกอย่างก็ค่อยๆจางลง เขากลับมายืนอยู่ในร้านอีกครั้ง ในมือถือขวดสีครามที่ว่างเปล่า เขารู้สึกอิ่มเอมใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอบคุณครับ เขากล่าวกับคุณยายมิลลี่ ขณะที่กำลังจะเดินออกจากร้านหางตาของอาคิน ก็เหลือบไปเห็นขวดใบหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในมุมมืดหลังม่านกำมะหยี่สีแดงเข้ม มันแตกต่างจากขวดอื่นๆ ตัวแก้วเป็นสีดำสนิทไม่มีป้ายชื่อ และมีเพียงแสงสีเทาหม่นๆ ดวงเล็กๆ ที่เต้นเป็นจังหวะอยู่ข้างในอย่างเชื่องช้า ขวดนั้นคือความฝันอะไรเหรอครับ อาคินถามรอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้าของคุณยายมิลลี่หายไปในทันที สีหน้าของเธอดูเคร่งขรึมและฉายแววหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด นั่นคือฝันต้องห้าม เป็นความทรงจำที่ไม่ควรมีใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว คุณยายมิลลี่เดินมาจับไหล่เขาเบาๆ แล้วพาเขาเดินไปยังประตู ความฝัน